สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวสร้อยทิพย์ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 50 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 50 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะลากออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ไปนะคะ ได้แบบนี้นะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นไปนะคะ จับพาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นไปค่ะนะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่4ค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ สอดลอดไปนะลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี่นะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะแล้วก็ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราได้แบบนี้นะคะแล้วก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ จับนะคะบิดมาแบบนี้นะจับริบบิ้นบิดมาแบบนี้นะสอดรูถัดมานี้ค่ะ ลอด3เส้นไปนะ นี่นะคะ นะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะเส้นของเรานะคะมาสอดรูนี้ลอด3เส้น นี่ค่ะจับบิดมาแบบนี้นะคะ นะคะ มาทำฝั่งนี้ก็ได้นะคะเห็นนะจับมา สอดไป นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับสอดบนปลายริบบิ้นนะคะลอด3เส้นไปนะคะ จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านนี้นะ พับลงมาค่ะ บิดเป็นกลวยแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านนี้นะคะ พับมาแบบนี้ เป็นกรวยมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะ พับสอดขึ้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวสร้อยทิพย์นะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ